อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้มาเดิน ชมของงาน YP กันหมดครับผมเป็นไงบ้างเตรียมตัวตื่นเต้นกันขนาดไหน
ครับ จริงๆไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เออ
เพราะว่าตอนที่เดินน้องๆเดินออกมาแล้วทุกคนเสียงกรี๊ดกันเยอะมากดังมากตื่นเต้นครับตื่นเต้นต้องถามน้องๆว่าแต่ละคนเดินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าเสียงกรี๊ดมันเขย่าขวัญ
เขย่ายังไงนะ
ก็อย่าไป
ขยับหัวใจ
เขย่าแบบ ใจสั่นเลยเห็นทุกคนกรี๊ดก็แต่ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบกรี๊ดทุกคนมารอ
แล้วก็แฟนๆมาของเราบ้างครับผมเดินเจอแฟนๆมาเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆเรามากันแค่สี่คนเนาะแล้วก็
ห้าห้า
เดี๋ยว
อ่า
<laughs> ไม่หมายถึงนักแสดงอันนี้
เอ๊ะ
CEO ไง CEO ไงไม่นับไม่นับไม่นับโอเค
เอ๊ะแปลก
เรามากันไม่เยอะไงแต่แบบว่าเออเสียงดังที่แบบ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะ ดีใจที่เรามาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับ
ใช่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 
เราบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับก็เลยแบบอาจจะเก่งๆนิดนึง
ตื่นเต้น
ไม่เดี๋ยวเดินโชว์ให้ดูรอบหนึ่งครับ
อืมใจเย็นๆคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไปไปไป
แต่ก็มีได้ทักทายแฟนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างมีผลงานอะไรอยู่แฟนๆบ้าง
อ่ะเด็กๆก่อนเลยเด็กๆก่อนเลย
ๆเริ่มจาก
ครับ
เริ่มฝั่ง
ครับผม
ฝั่งนู้นแล้วกันเป็นพี่โต
อ่ะจริงๆพวกเราทั้งสี่คนเล่นเรื่องเดียวกันครับเรื่อง
อ่า
Forever You ซึ่งตอนนี้ก็
เออ
จะเปิด
จัด
EP 1แล้วใส่ EP 1แล้วแบบเร็วเร็วๆนี้มากๆทางช่อง GMMTV นะครับ
GMM 25
จี
GMM 25
ครับ
25
นี่ติดเลยติดเลยตอนแรกรอบแรกติดก็เลย
เปล่า
เออเออเออ
ติดไปด้วยเนี่ยครับ GMM 25ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง WeTV นะครับ
ผลงานเก่าถ้าใครอยากดู
ผมว่าผมสองคนก็จะมีเรื่อง
ครับ องศาสูตรนะครับเป็นผลงานเก่าที่เราแบบภูมิใจมากครับผม
เออ
ใช่
ดูได้ที่ไหน
ดู YouTube ก็ดูได้ครับผม iQIYI ก็ดูได้
อ่า ไอซีก็ดูได้ใช่ครับ
สองช่องทาง
ครับส่วน
ตอนนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เรามีอะไร
เรา
เรามีอะไร
ตอนนี้ก็ยังเล่นกับ Forever
เออ
เอ้ย
เบอร์เตอร์
เล่น
ปั๊บหนึ่ง
เบอร์
Forever You
สองสามคลิปนี้กัน
เล่น Forever You กับพวกพี่ๆนี่แหละครับ
ก็คือเตรียมตัวจะ on แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับของเรา
เรื่องราวจริงๆมันเป็นมาจากนิยายหมอสี่เรื่อง แต่ว่าเนี้ยเราดึงมาสองเรื่องแรกก็คือเป็นของฮิวอีสเตอร์กับโจฮันนอร์ทครับจริงๆสองเรื่องสองคู่เนี้ยเส้นเรื่องก็จะต่างกันอย่างคู่แรกของฮิวอีสเตอร์จะนำแสดงโดยปอนกับเอิร์ธ
เออ
ก็เรื่องราวมันคือเหมือนเคยรักกันตอนมัธยมแล้วอยู่ดี
อืม
เออ
วันหนึ่งพี่ฮิวหายไปปอนหายไป แล้วเอิร์ธก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเขาคงเทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันทีในมหาลัย ก็มีคลายปมกันแล้วก็เริ่มจีบกันใหม่เริ่มรักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนของโจฮันนอร์ทนำแสดงโดยแม็กกี้แล้วก็เจ้าบาสนะครับของโจฮันนอร์ทเนี่ยเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับ นอร์ทไปเมา
อืม
แล้วไปทำข้าวของเขาพังเป็นหนี้ เขาชดใช้หนี้ครับก็เลย ซึ่งพี่โจฮันนะเขาเล็งเจ้านี่ไว้ละเขาเล็งเขาปักไว้ละเขาปักไว้ละพอเป็นนี่เสร็จก็เลยค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ครับผม
เออ เออ ตอนถ่ายทำยังไงบ้างครับสนุกสนานกันขนาดไหน
ตอนถ่ายทำไว้ป่วงมากเพราะว่านักแสดงเยอะมาก
เออเออ
น่าจะเยอะที่สุดที่เคยทำมาเลยครับ
เออ
รวมๆตัวสมทบกับตัวหลักรวมๆกันก็เกือบ40คนซึ่งมันนับแล้วซึ่งมันเยอะมาก
เออ
ซึ่งมันเยอะมากจริงแต่ว่าเป็นกองที่เฮฮาสนุกสนานมากครับเพราะว่าเด็กๆก็ มีความสนิทสนมกันประมาณหนึ่งแล้วก็เล่นกันค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เออเออ
ครับผมก็สนุกครับบรรยากาศสนุกครับในกอง
ก็คือ love scene ก็ไม่เคยไม่เขินกันแล้วเนาะ
ไม่เคยไม่เขินครับจัดเต็มจัดหนักเลยครับ
เต็มที่อ๋อ
เต็มที่
มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้สองคนเลย
อุ้ย
เออ
เออ
เราจะได้เห็นน้องๆ ในลุคเสื้อผ้าน้อยชิ้นอะไรอย่างนี้
คนนี้เลยครับ กี่ชิ้นชิ้นเดียว
มีชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวจริง
<laughs> ชิ้นไหน
ชิ้นนอกสุดเลย
เสื้อ
ถุงเท้า
เสื้อถุงเท้า
โอ้ถุงเท้าเลย
ครับผม
โอเคก็คือเป็นการจะออนเร็วๆนี้
ใช่ครับก็ติดตามได้ทาง GMM 25 ทุกวันพฤหัสครับ
เดี๋ยวนี้นะ
2 ทุ่มครึ่งเริ่ม 3 ตุลาคมนี้ย้อนหลังทาง VTV ครับผม
ๆนี่เปที่สุด
เป๊ะเป๊ะ แล้วของนิวก็มีอีกเรื่องนึงครับก็คือสายรหัสเทวดาครับผมทำกับ GMMTV ครับก็ใกล้ที่จะ on air แล้วคู่หลักๆก็จะมีฟอร์ดบุ๊กมีเพิร์ธซันต้ามีมักจิจูเนียร์ครับผม
หมอแล้วก็ว่าภายในสิ้นปีนี้เจอเรื่องของนิวสองเรื่องเลย
เจอนิวสองเรื่องใช่ครับผม
โอเค ขอบคุณคร
คัรับขอบคุณครับ
บ ให้น้องอินเสิร์ตก่อน